ก่อนจะมีพรีเมียร์ลีกก่อนจะมีแมนยูลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ยังคงมี สาม ทีมที่เกิดมาก่อนเกือบศตวรรษ และนี่คือจัด สาม อันดับทีมที่เก่าแก่ที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับที่ สาม อีเวอร์ตัน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ทีมที่ยืนหยัดยาวนานที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษ อันดับ สอง แอสตันวิลล่า ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งในผู้ก่อตั้งฟุตบอลลีกอังกฤษ และยังเคยเป็นแชมป์ยุโรปเช่นกัน อันดับที่ หนึ่ง Nottingham Forest ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ทีมระดับตำนานที่เคยคว้าแชมป์ยุโรปถึง สอง ปีติด ทั้งที่ไม่ใช่สโมสรยักษ์ใหญ่ ทั้ง สาม ทีมนี้คือรากเหง้าของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และยังสู้จนถึงทุกวันนี้ และถ้าหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาด ความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามมาไว้ แล้วเจอกันใหม่ที่ร้าน Mini Mall Football Club